สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับมาดูเรื่องวาล์วน้ำนะครับ การซ่อมเรือนอะไหล่นะครับ การถอดการล้าง นะครับ ก็โดยปกติถ้าเป็นวาล์วน้ำ บางรุ่นนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นหลายตัวเลยนะครับ หลายรุ่น จะมีตัว จะมีน็อตนะครับ ตรงนี้เนาะ จะมีน็อตตรงนี้นะครับ ซึ่ง เราสามารถ ถอดน็อตตัวนี้แล้วก็เอาลูกยางข้างในมา มาล้างได้นะครับ มาล้างได้ แต่ว่าสำหรับ บางรุ่นนะครับ เช่นของ Samsung นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวก Electrolux นะครับ ก็ไม่เป็นทุกรุ่นนะ มันจะไม่มีน็อตนะครับ เพื่อนๆดูอันนี้ของ แอล จี เนาะ เนี่ยมันจะมีน็อต คือเราเราจะถอดตัว ลูกยางข้างในยังไงนะครับ มันเป็นแบบไหน เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ ทราบนะครับว่าถอดยังไง แล้วถ้าเป็นของ Electrolux ด้วยนะครับ วาล์วค่อนข้างแพงนะครับ วาล์วค่อนข้างแพง วาล์วแท้นะครับ ถึงกับต้องเล่นวาล์วมือสองกันเลยทีเดียวนะครับ วาล์วใหม่นี่แทบช็อกนะครับ ถ้าเป็นตัวแท้นะ นะครับ ก็ ถอด ซ่อมลูกยางข้างในยังไงครับ ถ้ามันตันเนาะ หรือว่าถอดเปลี่ยนลูกยางยังไง ถ้ามันรั่ว นะครับ เบื้องต้นนะ ทำการถอดตัวข้างบนนี่ออกก่อนนะครับ คล้ายๆกับตัว ที่เราเปลี่ยน คอยนะครับ เราจะแงะงัดนะครับขึ้นก่อน นะครับ หมุนดูหมุนไม่ออกหรอก นะครับ ต้องงัด ขึ้นออกสุดเลย ดึงออกมาเลยก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้คือการเปลี่ยนคอยนะครับ ก็เอาคอยตัวใหม่ มาใส่นะครับ ถ้าเปลี่ยนคอยนะ อ่ะผมจะงัดเอาสองข้างเลยนะ เพื่อมันจะ ได้เห็นได้ชัดนะครับ โอเค แล้วตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ นะครับ จะถอดออกยังไงนะครับสำหรับบางท่านที่ ไม่ทราบก็ นะครับดูคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วก็โอเค นะครับ ก็รู้กันเนาะ ครีมใช้ครีมนะครับ จับเลยครับ หมุนนะครับ ไม่ได้งัดขึ้นหมุนทวนเข็มนะครับ ชึบ นะครับ ก็จะออกมา นะครับ ก็จะเจอพวกลูกยางพวกอะไรข้างในนะครับ ซึ่ง สามารถ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ถ้ามันตันก็ทำความสะอาดนะครับ ถ้ามันรั่วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคครับ ก็สั้นๆเนาะ คลิปนี้นะครับ ก็อยู่ อ่าประมาณนี้นะครับ